วงเวทปริศนาได้ปรากฏขึ้นกลางห้องเรียน ตัวพระเอกที่ alone นั่งอ่านนิยาย มันก็คิดเหมือนคนดูทันทีว่านี่มันต้องเป็นต่างโลกเรื่องที่ร้านนี่หว่าเลยพยายามจะหนีเพราะมันน่าเบื่อ แต่ขนาดปีนขึ้นเพดานไอ้วงเวทนั้นมันก็ตามมาเอาเขาไปจนได้ พอได้มาถึงห้องขาวตามสูตรเขาก็พบกับตาแก่คนหนึ่งที่มากับกระดาน skill อันใหญ่มากๆ โดยเพื่อนของเขาที่มาก่อนนั้นก็เอา skill ขี้โกงกันไปหมดละ เหลือแต่ skill แบบทำได้ทุกอย่างแต่ก็ไม่เก่งสุขภาพดี need เก็บตัว blah blah เลยบ่นกับไอเทพไปไอเทพมันก็ยั่วเลยยัดทุก skill กากๆที่เหลือใส่ตัวเขา และส่งลงมาเกิดเลย เลยเริ่มจากการเรียนรู้ skill กากๆว่ามันนำมาประยุกต์ใช้ยังไงบ้าง ต่อมาก็หาที่อยู่โดยการไปสร้างบ้านในถ้ำและปฏิญาณว่ากูเนี่ยแหละ จะเป็นพระเอกที่พิชิตต่างโลกด้วยตัวคนเดียวเว้ยสาเหตุก็เพราะ skill หนึ่งมันทำให้ตั้งตี้กับคนอื่นไม่ได้ แถมก่อนมาเกิดใหม่เขายังได้ฉายาว่านายโดดเดี่ยวอีก จนเขาได้เริ่มพบเจอกับเพื่อนร่วมห้องอีกครั้งหนึ่ง และเนื่องจากพวกมันนั้นเอา skill โกงๆไปหมด ความขัดแย้งของเด็กดีและเด็กเวรมันก็เริ่มเกิด การอยู่คนเดียวกี่โมงของพระเอกมันจึงเริ่มต้นขึ้น อนิเมะเรื่องนี้ชื่อว่านายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลก ตามได้ที่ Muse Thailand ครับ